บทที่ ยี่สิบแปด คืนสู่การงาน ฤดูร้อนสิ้นสุดลงแล้ว ราตรีเย็นเยือกขึ้น และผมก็ต้องเริ่มซุกตัวใต้ผ้าห่มหนาสีน้ำเงินหลายผืน มีตราโรงพยาบาลแห่งปารีส ใบหน้าคุ้นเคยที่ห่างหายไปในช่วงหยุดพักผ่อนฤดูร้อนเริ่มกลับมา แม่บ้าน หมอฟัน พยาบาลคนที่กลายเป็นคุณยายของหนูน้อยกระจ้อยร่อย ชื่อโตมัส คนส่งจดหมาย และผู้ชายคนที่นิ้วหักเพราะฟาดโดนพนักกั้นเตียงในเดือนมิถุนายน ต่างกลับมาพบร่องรอยเก่า ความเคยชินเดิมๆ การคืนสู่การงานในโรงพยาบาลครั้งแรกที่ผมเห็นนี้ ยืนยันความแน่นอนประการหนึ่งแก่ผมว่า ผมได้เริ่มชีวิตใหม่แล้ว จริงๆที่นี่ บนเตียงหลังนี้ เก้าอี้ตัวนี้ ตามทางเดินเหล่านี้ ชีวิตใหม่ของผมอยู่ที่นี่ ไม่ใช่ที่อื่นเป็นอันขาด ผมสามารถส่งเสียงงึมงำร้องเพลงจิงโจ้ สั้นๆ ซึ่งเป็นมาตรวัดพัฒนาการในการออกเสียงของผม จิงโจ้กระโดดข้ามกำแพง กำแพงสวนสัตว์ เจ้าประคุณเอ๋ย มันกระโดดสูงยิ่ง เจ้าประคุณเอ๋ย มันงามสง่าเสียจริง สำหรับการคืนสู่การงานของคนอื่นๆ ผมได้ยินเสียงสะท้อนมาอย่างแผ่วเบา ไม่ว่าจะเป็นการตระเตรียมการตัดสินรางวัลวรรณกรรม สถานศึกษาเปิดเทอม ชาวปารีสกลับคืนสู่เคหสถานและการงาน ผมคงจะได้ข่าวคราวเหล่านี้มากขึ้น เมื่อมีคนเดินทางมาเมืองแบ็ก พร้อมด้วยเรื่องราวมหัศจรรย์พิสดารพันลึกเต็มย่าม ดูเหมือนเตโอฟิลจะเดินเหินด้วยรองเท้าหุ้มข้อ ซึ่งพอส้นกระทบพื้นก็มีไฟกระพริบ ใครๆก็เดินตามเขาไปในความมืดได้อย่างสบาย ระหว่างรอคอยข่าวคราว ผมเสพสุดท้ายของเดือนสิงหาคมด้วยหัวใจโปร่งเบา เพราะเป็นครั้งแรกในช่วงเวลายาวนานมาแล้ว ที่ผมไม่ต้องเกรงการนับถอยหลัง ซึ่งมักจะเกิดนับแต่วันแรกของการหยุดพักผ่อน และทำลายรสชาติความสุขไปเสียส่วนใหญ่ โกลดนั่งเท้าศอกบนโต๊ะล้อเลื่อนปูฟอร์ไมก้า ซึ่งใช้แทนโต๊ะทำงาน เธออ่านต้นฉบับที่เราช่วยกันดึงออกมาจากความว่างเปล่าอย่างอดทนทุกๆบ่าย นานสองเดือนต่อเนื่องมาแล้ว ผมพอใจเมื่อได้ยินบางบทบางตอน แต่ก็มีที่เราผิดหวัง ทั้งหมดนี้จะเป็นหนังสือเล่มได้ไหมนะ ขณะฟังเธออ่าน ผมก็พินิจดูปอยผมสีน้ำตาลของเธอ แก้มขาวซีดซึ่งดวงอาทิตย์และสายลมเกือบจะไม่ได้แต้มสีชมพูให้เลย มือทั้งสองมีเส้นเลือดสีน้ำเงินกระวัดอยู่ ภาพทั้งหมดนี้ก็จะกลายเป็นภาพในความทรงจำถึงฤดูร้อน ซึ่งเราได้ทำงานกันเต็มที่ สมุดปกสีน้ำเงินเล่มโตซึ่งเธอเขียนเต็มหน้าเดียวของแต่ละแผ่น ด้วยลายมือเป็นระเบียบและประณีต ซองใส่เครื่องเขียนเต็มไปด้วยดินสอสำรอง กระดาษเช็ดหน้าตั้งสูง พร้อมสำหรับเสมหะที่พ่นออกมาโดยควบคุมไม่ได้ของผม และกระเป๋าสตางค์สีแดงถักด้วยเส้นใยใบปาล์ม ซึ่งนานๆทีเธอจะหยิบเศษสตางค์ออกมาเพื่อไปซื้อกาแฟ ซิปกระเป๋าใบน้อยเปิดอยู่ ผมมองเห็นกุญแจห้องในโรงแรม ตั๋วรถไฟใต้ดินและธนบัตรใบละร้อยฟรังก์พับสี่หนึ่งใบ คล้ายวัตถุที่ส่งมายังโลกมนุษย์ผ่านท่ออวกาศ เพื่อสำรวจลักษณะที่อยู่อาศัย การขนส่งประเภทต่างๆ และการซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างมนุษย์โลกด้วยกัน ภาพที่เห็นทำให้ผมจนถ้อยคำได้แต่ครุ่นคิด ในจักรวาลนี้มีกุญแจสำหรับไขชุดประดาน้ำของผมไหมหนอ มีรถไฟใต้ดินสักสายซึ่งปราศจากสถานีปลายทางหรือไม่ มีเงินตราค่าสูงพอจะซื้อเสรีภาพของผมคืนมาบ้างไหม คงต้องไปแสวงหาที่อื่น ผมไปเดี๋ยวนี้แหละ แบ็คปลาช กรกฎาคมถึงสิงหาคม ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบหก